จากฝ่ายค้านและประชาชนให้รัฐบาลยุบสภา ซึ่งถ้าคาดการณ์เนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะเป็นในเดือนกุมภามีนาคม
แต่เขาต้องการเปลี่ยนประเทศโอ้โหนะฮะอันนี้ก็เขาก็เล่นใหญ่นะ และเขาจะใช้นโยบายนี้ในการหาเสียงทั้งครั้งนี้และก็ครั้งหน้านั่นหมายความว่า เกมนี้สนุก นะครับในคดีความก็ปรากฏว่ามีการฟ้องร้องธนาธร บางคดีไม่คดีไม่ฟ้องบางคดีไม่ฟ้องนะครับเรื่องนี้จะเป็นยังไงผมเรียนว่าเกมจนถึงขณะนี้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองลุงตู่กำลังออกไปทะเลไปมหาสมุทรถึงแม้จะเดินทางไปหาเสียงที่จังหวัดเชียงราย เกมในพลังประชารัฐก็ แตกกระสั้นกระเซ็นนะคนจะเอาเข้ามาก็มีปัญหาคนที่มีอยู่ก็ออกไปแต่ยุบสภาทันทีเมื่อไหร่ยืนยันฟันธงฮะ เดินเกมแบบนี้ แพ้แน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็เป็นประเด็นเรื่องของการเมืองนะครับปรากฏว่าศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำพิพากษาให้กฎหมายลูกทั้งสองฉบับไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ประกาศคำวินิจฉัยแล้วนะครับก็สรุปว่าระบบหารร้อยผ่านฉลุยนะครับ ก็ประกาศได้ว่าสงครามจบแล้วครับสามารถนับศพทหารกันได้แล้วครับ แล้วก็กระบวนการต่อไปก็คือท่านชวนก็คงจะ นำส่ง ร่างพรบเลือกตั้งสส ไปยังรัฐบาล
ฝั่งนี้เหมือนจะไม่ออก
ซึ่งท่านนายกเมื่อได้รับก็จะมีเวลาอีก5วันที่จะรอว่าจะมีใครคัดค้าน ถ้าไม่มีใครคัดค้านนายกก็ นำขึ้นทูลเกล้า พระองค์ท่านก็จะมีเวลาลงพระ
เบา
ปริมาภิไธยภายใน90วันนะครับ ดังนั้นข้อแรกก็คือภายใน5วันนาทีทองสสและสวถ้าจะมีใครค้านก็ยังสามารถทำได้ แต่ในส่วนตัวผมเองก็คิดว่าจบแล้วครับเพราะเราคงจะหาเวลาไป เตรียมการเลือกตั้งครั้งหน้า นะครับไปคิดเรื่องปากท้องของชาวบ้าน นะครับ แต่ก็ไม่รู้มีสวสสใดจะมาร้องอีกหรือไม่แต่คาดว่าไม่น่าจะมีแล้วนะครับสงครามมันน่าจะจบแล้ว ข้อต่อไปก็คือ หลังจากที่ ท่านนายกส่งทูลเกล้าแล้วรอ90วันเนี่ย เพราะฉะนั้นพระองค์ท่านอาจจะโปรดเกล้าลงมาในเดือนธันวามกรากุมภา นะฮะซึ่งก็อยู่ในช่วง90วันนี้ ทั้งพรบเลือกตั้งสสและพรบพรรคการเมืองนะครับ คราวนี้ในระหว่างที่รอเนี่ย ผมว่าก็คงจะไม่มีการยุบสภา เพราะไม่มีกฎหมายลูก แต่ถ้าทันทีที่พระองค์ท่าน ส่ง ร่างกฎหมายลูกทั้งสองฉบับกลับลงมาณวันนั้นก็จะเป็นวันที่ รัฐบาลสามารถจะยุบสภาได้ และผมว่าถ้าร่างลงมาแล้วนะครับจะเกิดกระแสเรียกร้อง จากฝ่ายค้านและประชาชนให้รัฐบาลยุบสภา ซึ่งถ้าคาดการณ์เนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะเป็นในเดือนกุมภามีนาคม
ศาลรัฐธรรมนูญนะครับได้มีคำวินิจฉัย7-2นะครับผ่านกฎหมายลูกมา2ฉบับนะครับทั้ง2ฉบับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับทำให้มีการวิจารณ์โดยเฉพาะนายแพทย์ระวีก็ยอมรับนะว่าสงครามจบแล้วกระบวนการต่อไปก็จะมีการยื่น ประธานรัฐสภาก็จะส่งนะรัฐธรรมนูญทั้ง2ฉบับไปให้กับนายกรัฐมนตรีนะครับทำการตรวจสอบ จากนั้นก็นายกรัฐมนตรีนะก็จะมีการประกาศภายใน15วันให้มีการคัดค้าน ถ้าไม่มีการคัดค้านนะก็จะมีการทูลเกล้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและก็ได้รับการโปรดเกล้านั่นหมายความว่าประมาณ เดือนธันวาคม ประมาณกลางหรือปลายเดือนธันวาคมเนี่ยก็จะมีการโปรดเกล้าลงมาถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะครับสิ่งที่ตามมาหมอระวีก็เชื่อว่าจะมีการยุบสภาภายในเดือนกุมภาพันธ์ นอกจากนี้หมอระวีก็บอกว่านะครับพรรคเล็ก นะฮะก็จะเข้าสู่กระบวนการที่สูญพันธุ์นะครับแน่นอนนะพรรคที่มีโอกาสจะมาดำรงตำแหน่งเป็นรัฐบาลในรอบต่อไปและคนที่จะมามีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป ก็จะกลายเป็นอุ๊งอิ๊ง แลนสไลด์ก็จะเกิดขึ้น ในการปรับคณะรัฐมนตรี ปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์ก็เอาคนใกล้ชิดเอากลุ่มปากน้ำ นะครับแล้วก็เอาคนของพรรคประชาธิปัตย์ในการปรับครั้งนี้ก็มาแค่3คน นะครับสถานการณ์จนถึงขนาดนี้นะฮะผมเรียนให้ทราบเลยนะฮะไม่ใช่เอามือก่ายหน้าผากเอาเท้าก่ายหน้าผากกันเลยทีเดียว ในเชิงงานสังเคราะห์ในพลังประชารัฐเป็นยังไงแตกกระซ่านกระเซ็นเลยทีนี้ นะครับปรากฏว่าการประชุมล่าสุดของพรรค พลังประชารัฐมีคนไปประชุมเพียงครึ่งหนึ่ง นะครับบรรดาผู้สมัครหายไปเยอะมาก นะครับกำลังหนีฮะกำลังหนีไปอยู่พรรค เพื่อไทยกำลังหนีไปอยู่พรรค พลัง ภูมิใจไทยนะฮะ กำลังหนีไป2พรรคนี้เป็นหลักเลยนะครับส่วนหนึ่งก็หนีไปอยู่กับพรรคของคุณพีรพันธ์ <coughs> นะครับ ทำให้สถานการณ์ขณะนี้เรียกว่าระส่ำระสายเลยทีเดียวในขณะที่พลเอกประยุทธ์นะฮะก็มีการปรับคำตรีนะปรับเล็ก ซึ่งผมเรียนไว้นะปรับงานนี้ต้องแก้ไขปัญหาท้องถิ่นแต่พลเอกประยุทธ์ตัดสินใจ ปรับ เฉพาะ เรื่องของงานประชาสัมพันธ์นะก็ให้ธนากรซึ่งเคยเป็นโฆษกนายกรัฐมนตรีโฆษกรัฐบาลเนี่ย นะมาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นสสด้วย ปรับเพื่อที่จะมาดูแลเรื่องภาพลักษณ์มาตอบโต้ นะครับมาคุมนะฮะ กรมประชาสัมพันธ์นะมาคุม เกี่ยวกับ เรื่องของงานสื่อสารเนี่ย 100% ในเดือนเกมเนี่ยนะครับในขณะที่เอาเข้ามาก็ปรับรัฐมนตรีช่วยเกษตรนะก็เอากลุ่มปากน้ำเข้ามาส่วนพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้คนของตัวเองจากภาคใต้เข้ามาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นะครับก็เป็นเกมที่เกิดขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์สถานการณ์แบบนี้เป็นยังไงฮะก็รอบนี้นะไม่ฟลุกฮะที่ผ่านมาก็ฟลุกมาโดยตลอดนะว่าศาลรัฐธรรมนูญจะพิพากษาออกมาเป็น ลบแต่ปรากฏว่าคราวนี้พิพากษาออกมาเป็นบวก ถ้าเป็นบวกอย่างที่ผมเรียนไว้ทางออกมี2ทางคือ1เป็นลบเป็นลบก็ต้องมาร่างกฎหมายใหม่ดำเนินการใหม่นะมีทางออกไม่มีถ้าเป็นบวกอย่างนี้ เป็นบวกเป็นบวกกับใครเป็นบวกกับทักษิณนะสิ่งที่ตามมาคืออะไรปฏิเสธไม่ได้โอกาสจะเกิดแลนสไลด์ นะครับค่อนข้างจะสูงเพราะบัตรเลือกตั้ง2ใบ สูตร100นะครับพรรคเล็กจะหายไปก้าวไกลจะเสียเปรียบ นะฮะ แล้วก็ก้าวไกลก็จะมีคนเป็นสสน้อยลงนะครับแต่ คะแนนจะสวิงไปฝั่งเพื่อไทยมากขึ้น นะครับประกอบกับคนเบื่อหน่ายการทำงานของพลเอกประยุทธ์ นะฮะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะฮะก็ปรากฏว่าตอนนี้ก็บอกว่าแก่แล้วนะหมดไฟแล้วนะฮะก็คือพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา พลเอกประยุทธ์เองก็พยายามสู้อยู่อ่ะก็พยายามเดินไปหาเสียงในพื้นที่จังหวัดเชียงรายลงพื้นที่นะฮะก็ปรากฏว่ามีการไปพบคุณลุงอายุ66ปีพกปืน นะครับพกปืนปากกาตำรวจก็ทำการสอบสวนก็พบว่านะครับ เป็นปืนของลูกชายที่เสียชีวิตไปแล้วก็เป็นความระทึกที่เกิดขึ้น แต่สิ่งที่ตามมาตอนนี้ ก้าวไกลนะฮะก็มีการเดินหน้าไปเรื่องขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่น นะครับในขณะที่มีการทำเกมขึ้นมาเกมออนไลน์หรือบอร์ดเกมก็ชื่อว่าบอร์ดเกมขึ้นมาเปลี่ยนแปลงทางความคิดเด็กและเยาวชน ในเชิงงานสังเคราะห์มันจะเป็นยังไงล่ะนะที่มีคนถามผมมากเลยว่าตอนนี้โอเคตกลงงานสังเคราะห์มันจะเป็นยังไงจะไปยังไงต่อไป สถานการณ์ของพลังประชารัฐลำบากแต่กันแน่นะฮะ สูตรที่เกิดขึ้นตอนนี้ ในผลการเลือกตั้งเนี่ย สูตร100บัตรเลือกตั้ง2ใบเนี่ยนะเสนอโดยใครเสนอรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์นะมีใครเป็นคนคิดหลักคิดนี้ก็พี่ไพบูลย์นะ นิติตะวันซึ่งมาจากสวนะฮะใกล้ชิดนักการเมืองพรรคการเมืองถูกโหวตมาเป็นสวสนชมาก่อนเนี่ย แล้วก็คราวนี้ไปอยู่พรรคพลังประชารัฐนะครับได้มอบหน้าที่นะครับในการดูแล นะครับพรรคพลังประชารัฐเชื่อว่าไอ้สูตรที่เขาเสนอเนี่ย เขาก็จะได้เปรียบ ถึงแม้ว่าจะมีการยื่นเรื่องของการขัดรัฐธรรมนูญมารู้ตอนหลังว่าเสียเปรียบแต่ก็ทุกอย่างมันก็ไม่ทันแล้วแต่ถามผมเนี่ย คนที่พอมีส่วนร่วม ในการร่างรัฐธรรมนูญแต่ต้นเนี่ยถามว่าขัดไหมขัดแต่ก็อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญนะศาลรัฐธรรมนูญตัดสินไม่ขัดก็ไม่ขัดไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร เพราะมันเป็นปัญหาของรัฐบาลที่จะเกิดขึ้นในภายนี้และมันจะเป็นปัญหาของรัฐบาลที่เกิดขึ้นในภายหน้า นะครับการเกิดขึ้นภายนี้ และการเกิดขึ้นภายหน้าจะเป็นปัญหายังไงจะเป็นปัญหาใหญ่ นะครับถ้าเกิดแลนด์สไลด์ขึ้นมานะจะเป็นยังไง นะฮะก็แน่นอนฮะมันจะเกิดการนิรโทษกรรมจากนั้นปฏิเสธไม่ได้นะฮะก็จะเกิดการชุมนุมประท้วงต่อต้าน นะครับ เรื่องนี้ มันเป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้อย่างไรก็ตามจบหรือยังยังไม่จบ นะฮะการเลือกตั้งกำลังก้าวเข้าไปใช่ไหมใช่แต่สิ่งที่เราจะเห็นคืออะไรพรรคเล็กต่างๆจะไปรวมอยู่พรรคขนาดกลางและพรรคขนาดใหญ่ นะครับพรรคที่แตกตัวออกมาก็ต้องตัดสินใจฮะ หนึ่งจะไปรวมกันเหมือนของพรรคคุณพรรคของคุณพีรพันธ์เนี่ยจะไปรวมที่พรรคคุณพีรพันธ์ถ้าเป็นฝ่ายขวาส่วนฝ่ายซ้ายนะฮะที่แตกออกมาจากเพื่อไทยเขาก็จะไปรวมกันไม่ว่าจะเป็นพรรคของสมคิดไม่ว่าจะเป็นเจ๊หน่อยก็จำเป็นนะหนีไม่พ้นก็ต้องมีการรวมกันนะครับ ส่วนพรรคอื่นๆนะที่แตกกระซ่านกระเซ็นเนี่ยก็ต้องมีการรวมกันถ้าไม่รวมกันนะไอ้พรรคเล็กบางคนถามผมว่าไอ้พรรคเนี่ย พรรคของเจ๊หน่อยพรรคของสมคิดเนี่ย นะฮะ มันจะไปทิศทางไหนผมก็ถามว่าเขาเป็นพรรคเล็กหรือพรรคใหญ่นะก็ไม่มีสสสักคนมันยิ่งกว่าเล็กซะอีกนะไอ้พรรคเล็กมันมีสสหนึ่งคนอันนี้ไม่มีสสสักคน นั่นหมายความว่าไอ้สูตรการเมืองแบบนี้นะครับมันต้องเกี่ยวข้องกับผู้นำซึ่งตอนนี้เป็นเรื่องของการรวมพรรคของนักการเมืองรวมพรรคของพรรคการเมืองนะที่จะมีการรวมกัน แต่ผลที่ออกมานะฮะ ฝ่ายทักษิณก็มีความมั่นอกมั่นใจมากมีการไปลากคนของก้าวไกลมานะมีการไป เอานะ กอแก้วแกนนำเสื้อแดงเข้ามารวมอยู่เพื่อไทยทั้งหมด นั่นหมายความว่ากลยุทธ์ของเขาเนี่ยเขามั่นใจมากเขาเดิน แพ็คเดียว เป้าหมายคือแลนสไลด์เอานักพูดนักปราศัย ขึ้นมารวมกลุ่มของเขานะฮะแล้วก็เดินหน้าไปให้ได้ นะครับตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นโดยรวมผมเรียนให้ทราบนะ ในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองลุงตู่กำลังออกทะเลกำลังไปมหาสมุทรไปเรื่อยๆละไปเรื่อยๆกันตอนนี้ ลิ้วลิ้วลิ้ว นะครับทำให้ถามว่าลิ้วหนึ่งศาลรัฐธรรมนูญตัดสินออกมาแทนที่จะมาเป็นคุณก็จะกลับเป็นโทษนะครับ สองแทนที่ว่าจะปรับรัฐมนตรีแก้คือเรื่องของปัญหาท้องถิ่นกลับไปเรื่องแก้เรื่องของงานประชาสัมพันธ์ <laughs> นะหุ้นส่วนก็พิจารณาดูแล้วกันว่ามันจะไปที่ทางไหน นะ ตอนนี้องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นปรากฏว่า ตก ไปเป็นเครื่องมือ นะครับของพรรคก้าวไกล นะครับก้าวไกลใช้เรื่องนี้เป็นตัวหาเสียงแล้วก็ขึ้นป้ายบิลบอร์ด นะครับในกรุงเทพมหานครและทั่วประเทศไม่ใช่เปลี่ยนเพียงรัฐบาลนะเขาพาดหัวนะไม่ใช่เปลี่ยนเพียงรัฐบาล นะแต่เขาต้องการเปลี่ยนประเทศโอ้โห นะฮะอันนี้ก็เขาก็เล่นใหญ่นะ และเขาจะใช้นโยบายนี้ในการหาเสียงทั้งครั้งนี้และก็ครั้งหน้านั่นหมายความว่า เกมนี้สนุก นะครับในคดีความก็ปรากฏว่ามีการฟ้องร้องธนาธร บางคดีไม่คดีไม่ฟ้องบางคดีไม่ฟ้องนะครับเรื่องนี้จะเป็นยังไงผมเรียนว่าเกมจนถึงขณะนี้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองลุงตู่กำลังออกไปทะเลไปมหาสมุทรถึงแม้จะเดินทางไปหาเสียงที่จังหวัดเชียงราย เกมในพลังประชารัฐก็ แตกกระสั้นกระเซ็นนะคนจะเอาเข้ามาก็มีปัญหาคนที่มีอยู่ก็ออกไปแต่ยุบสภาทันทีเมื่อไหร่ยืนยันฟันธงฮะ เดินเกมแบบนี้ แพ้แน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินแห่งนี้นั้นมีค่าล้น ด้วยเลือดของบรรพชน หลั่งล้นรถแผ่นดินไทย จึงควรระลึก สำนึกไว้ในหัวใจ บุญคุณแผ่นดินยิ่งใหญ่ ต้องกตัญญูกตเวที จะชนชั้นไหนก็ไม่สำคัญ คุณค่าของคนเท่ากัน หากเรานั้นเป็นคนดี เกิดบนกองทองหรือเกิดบนกองธุลี ขอให้ทำความดีเป็นคนดีเพื่อแผ่นดินไทย เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิดแม้เพียงนิดไม่คิดไกลใกล้ บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลายไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหนห่วง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่านายนี้ จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวงขอให้คนไทยทั้งปวงทำดีตอบแทนแผ่นดิน เสียสละซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิดแม้เพียงนิดไม่คิดไกลใกล้ บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลายไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหนห่วง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่านายนี้ จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวงขอให้คนไทยทั้งปวงทำดีตอบแทนแผ่นดิน
Kick.